เดือนตุลาคมนี้ ท้องฟ้าสวยที่สุดแห่งปี เพราะเราจะได้เห็นทั้งซุปเปอร์มูนและฝนดาวตกสองชุดใหญ่ในเดือนเดียว เริ่มจากซุปเปอร์มูนวันที่ หก ตุลาคม คืนที่ดวงจันทร์จะอยู่ใกล้โลกที่สุดในรอบปี ทำให้เห็นใหญ่กว่าปกติถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์และสว่างจ้าแบบสุดๆ ต่อด้วยฝนดาวตก Draconids ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบ ตุลาคม มองเห็นได้หลังพระอาทิตย์ตกช่วงหัวค่ำ เป็นเศษฝนของดาวหางจากโคบินีซินเนอร์ ที่พุ่งเข้ามาในชั้นบรรยากาศโลก แล้วอย่าลืมรอบสองนะ ฝนดาวตก Orionids วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม มาจากดาวหางฮัลเล่ในตำนาน ตกเฉลี่ยถึง ยี่สิบ ดวงต่อชั่วโมง ถ้าอยากเห็นชัดสุด หาที่โล่งๆ ไม่มีแสงไฟ เช่น ทุ่งนา ชายทะเล หรือยอดดอย แล้วเงยหน้ามองฟ้า เดือนนี้ฟ้าจะสวยจนคุณหลงรักอีกครั้ง